สวัสดีจ้าสวนธัญญารัตน์และปาริฉัตรเด้อจ้า มื้อนี้เราสิพามาเก็บสายบัวแดงจ้าพี่น้องสายบัวแดงอ่อน ที่รัดผ้าเฮ็ดรอบสามจ้า ว่ารอบที่สามนี่เราสิเพิ่มปริมาณ น้ำให้เขาหลายขึ้น เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วว่าถ้าเราเพิ่มเราใส่น้ำแห้งใส่น้ำหลายเนาะจ้า สายเขาแห้งสิยาวจ้าพี่น้อง รอบแรกรอบสอง ใส่ใส่บ่หลายจ้าสายเขาก็จะเป็น อ่าสั้นก็เลยทดลองเบิ่ง มื้อนี้สิเก็บไปกินกับซุปหน่อไม้ส้มจ้า โอ้ยสวยงามคัก อันนี้เก็บรอบสาม ประโยชน์หลายเด้อจ้าพี่น้อง หัวบัวบัวแดงเฮานี่ล่ะหัวบัวแดงอัน ที่อยู่น้ำหน้าล่ะ แต่ว่าเฮามาเฮ็ด นี่วางสิ ผู้ใดอยากรู้ว่าเฮ็ดจั่งใดละลงคลิปเต็ม อยู่ในช่องเด้อจ้ะ เฮามาเฮ็ดเป็นผัก เก็บรอบสามแล้วก็เฮ็ดได้อีกเด้อจ้ะพี่น้องเฮาก็สิถ่ายน้ำใหม่ เปลี่ยนน้ำใหม่ออก บ่ได้ใส่อิหยังจ้ะรอบรอบสองกับรอบสามแต่รอบแรก อ่าใส่ใส่ไข่ มาที่รอบที่สองกับรอบที่สามนี่ก็เลย ทดสอบเบิ่งว่าบ่ต้องใส่อิหยัง ก็ได้กินเร็วคือเก่าจ้ะก็งาม งามคือกันมึงดู อืม มื้อนี้สิไปกิน กับซุปหน่อไม้ส้ม ยี่สิบกว่ามื้อจ้ะนี่ เราเก็บไปแล้วเราก็สิไปล้างออกอีก ก็สิเก็บเบิดจ้ะพี่น้องเฮ็ดบ่หลายเพราะว่ากินผู้เดียว เก็บก็ง่ายง่าย ดึงเอาลวดลาวเอาเลย อืม ไปไปล้างจ้าบัดนี้ จ้าพี่น้องได้มาแล้วก็สิมาทำการล้างน้ำจ้า ล้างน้ำสะอาดออกอีก แต่แซ่บคัก หน่อไม้ส้มซุปไว้แล้วจ้า คิดบ่ว่าจะกินกับผักอีหยังผัดลืมว่าเจ้าของเฮ็ดสายบัวแดงอ่อนไว้ อืมเบิ่งเด้อพี่น้อง ม่วนกินกับป่น ล้างสายบัวแดงอ่อนก่อนจ้า ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่รู้ว่าสิสั่งจากไสก็ในออนไลน์จ้า Lazada Shopee สั่งมาร้อยเดียวก็ได้กินหลายรอบจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆจ้า แล้วก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ อยากรู้วิธีการเฮ็ดเต็มๆก็มีคลิปยาวในช่องเลยจ้าลงไว้ให้แล้ว คลิปนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า